สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะวันนี้วันที่ 17 ตุลาคม 2568 นะคะ วันนี้ตรงกับวันศุกร์นะคะแอดมินมีตำลาวแซ่บนัวนะคะ วันนี้เราจะไปริมโขงกันนะคะเนาะ2 ทุ่มนะคะ2 ทุ่ม ครึ่งนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาลุ้นไปพร้อมๆกันนะคะ วันที่20วันที่ 15 ที่ผ่านมานะคะท่านผู้ชมใครโชคดีบ้างคะ2552 เต็มๆเลยนะคะเนาะใครโชคดีบ้างแอดก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ส่วนใครที่ผิดหวังไม่ต้องเสียใจนะคะ เดี๋ยวเรามาตามกันต่อในคลิปนี้ได้เลยนะคะ ดูให้จบคลิปนะคะท่านผู้ชมมีโชคแน่นอนนะคะแอดก็วินให้แล้วทั้ง 3 ตัวเน้น 2 ตัวเน้นแล้วก็ 4 ตัวนะคะ วินให้เรียบร้อยแล้วนะคะ อยู่ใน 5 ตัวนี้ยังไงก็ไม่หลุดแน่นอนนะคะท่านผู้ชมเนาะก็ 5 ตัวที่แอดให้ไปนะคะ ยังไงก็ไม่หลุดนะคะท่านผู้ชม เดี๋ยววันนี้นะคะ เราจะไปดูกันนะคะว่ามีตัวไหนบ้างนะคะ ช่วงนี้ฝนตกบ่อยนะคะท่านผู้ชมดูแลสุขภาพด้วยนะคะ มีหลายพื้นที่น้ำท่วมนะคะ เราก็เป็นกำลังใจให้กันนะคะ แล้วก็ขอให้ทุกคนปลอดภัยด้วยนะคะ ทุกวันนี้โรคภัยไข้เจ็บเยอะนะคะท่านผู้ชม เพราะฉะนั้นนะคะ เราต้อง ดูแล กันนะคะ เพราะว่าสิ่งสำคัญก็คือเราต้องให้กำลังใจกันนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ 41673 นะคะ อยู่ใน 5 ตัวนี้ที่แอดให้ไปนี่นะคะ ไม่หลุดแน่นอนแอดจับวินให้แล้วนะคะ 3 ตัวเน้น 2 ตัวเน้นแล้วก็ 4 ตัวนะคะท่านผู้ชม ใครที่งบน้อยนะคะ จัดชุดเน้นไปได้เลยนะคะ ส่วนใครที่ชอบชุดรองด้วยนะคะ ก็จัดไปได้เช่นกันนะคะท่านผู้ชม ใครชอบก็จัดใครขัดก็ผ่านนะคะ ทางช่องก็นำเสนอเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิดนะคะ แชร์ไปให้เพื่อนๆได้รับชมรับฟังกันด้วยนะคะ ก็ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ใครที่เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ให้แอดนะคะแอดต้องกราบขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ3 ตัวรอง 2 ตัวรองนะคะแอดแปลงให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ทั้ง 3 ตัวและก็ 2 ตัวนะคะ ระวังเบิ้ลระวังหามเหมือนเดิมนะคะ ตัวเลขในวันนี้นะคะแอดอยากจะให้มีโชคมีลาภกันนะคะ วันนี้วันศุกร์วันสุดสัปดาห์ด้วยนะคะท่านผู้ชม เพราะฉะนั้นนะคะ ตัวเลขเดี๋ยวเราไปลุ้นพร้อมๆกันเลยนะคะ 2 ทุ่มครึ่งนะคะเนาะเดี๋ยวตอนนี้นะคะแอดก็มีตัวเลขมาฝากเพียงเท่านี้นะคะ ใครชอบก็จัดไปได้เลยนะคะ แอดก็ขออวยพรให้ FC นะคะ ของช่องส่องหวยมีโชคมีลาภ ขอให้รวยๆเฮงๆปังๆมันๆทุกคนเลยนะคะ มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าไข้นะคะ ขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะ แล้วก็ขอให้ ผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกันนะคะ คน ที่น้ำท่วมทุกพื้นที่เลยนะคะแอดขอเป็นกำลังใจให้นะคะ ขอให้ทุกคนปลอดภัยค่ะ ที่สำคัญนะคะ อย่าลืมสะสมบุญกันเยอะๆนะคะ เดินทางไปไหนก็ขอให้ปลอดภัยนะคะ วันนี้นะคะ ขอให้โชคดีทุกคนเลยนะคะ ตัวเลขที่แอดเอามาฝากนะคะ ก็ไม่เยอะนะคะ ลองพิจารณาดูนะคะสำหรับคลิปนี้แอดต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ